ไอ ทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้มีตัวขยายสัญญาณ WiFi แบบเชื่อมต่อสายแลนมาฝากนะครับ เสียบปลั๊กก่อนเลย จากนั้นก็จะมีไฟขึ้นมาด้านหน้าเป็นไฟ power นะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่ออุปกรณ์กับตัว Wi-Fi ของตัวเราเตอร์แล้ว จะมีเริ่มกระพริบที่ตัว Wireless LAN แล้วก็ตัวพอร์ต WAN ก็จะกระพริบนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้จะไม่สามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้ผ่านแอป Tenda WiFi นะครับ จะต้องตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้น หลังจากนั้นก็เอาโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อกับ Tenda Access Point ชื่อที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขึ้นมาจากอุปกรณ์ N สามหนึ่งแปด นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จ Connect เสร็จแล้วก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Enter เขาจะเข้ามาสู่หน้าจอตั้งค่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้ ผมเลือกเป็น Dynamic ไอ พี นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น สี่ แบบนี้นะครับ Macman สี่ ส่วนรหัสก็เลือกได้เลยตามใจ ผมก็เอาง่ายๆนะครับ แบบนี้นะ ก็โอเค ไม่ต้องจำเสร็จแล้วครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ตัว Tenda สามหนึ่งแปด ของเรารีบูตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัว Access Point เป็น Macman สี่ ตัวนี้นะครับ ให้กดเชื่อมต่อ แล้วก็ Connect ใส่ Password เชื่อมต่อ เสร็จแล้วนะครับ ลองดูว่าเขาได้ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ Macman สี่ เป็น แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะครับ ลองดูนะ ได้เป็นจุดศูนย์จุดหนึ่ง คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้เป็น ไอ พี ที่แจกมาให้ต่างหากนะครับ ตัว Tenda เอ็น สามหนึ่งแปด เราแจก ไอ พี ชุดใหม่นะครับ วงศูนย์นะครับ แล้วเราก็ลองกดอีกครั้ง เข้ามาแล้ว ไม่มี password นะครับ ที่เป็น default นะ ต้องดูว่าเราสามารถตั้งค่าได้หรือไม่นี่นะครับ เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ผมก็เปลี่ยน password ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นค่า default ไป ส่วน LAN ไอ พี นะครับ สามารถแจกตัว ไอ พี ได้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแจก ไอ พี ซ้อนกับเราเตอร์บ้านขึ้นมาอีกนะครับ สองร้อย เบอร์ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย อันนี้ก็เป็นค่า default ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเป็น จี เอ็ม ที บวก เจ็ด นะครับ มี Backup Restore Firmware Upgrade Firmware ได้นะครับ Auto Maintenance โอเค During น่าจะเป็นการ Reboot นะครับ ผมไม่เอา ก็โอเค หลังจากนั้นก็จะต้องเชื่อมต่อใหม่นะครับ เป็น English Login Login Password โอเคนะครับ กลับมาดูที่ Administration คร่าวๆเท่านี้ก็หมดแล้วนะครับ ลองไล่กลับมา เราสามารถที่จะทำ Port Forward ได้ระหว่าง WAN กับ LAN นะครับ สามารถที่จะใช้ ดี ดี เอ็น เอส ได้ เซตได้นะครับ ปกติทุกวันนี้ก็ผู้ให้บริการเป็นคนจัดการอยู่แล้ว อันนี้มองข้ามไปได้เลยนะครับ ทำ ดี เอ็ม แซด ได้ มีการเช็ค ping WAN ได้ ก็ไม่มีอะไรครับ สามารถที่จะ control การใช้งานได้ ตัวนี้เป็นการ control โดยอนุญาตกับไม่อนุญาตนะครับ จะไม่สามารถ edit แล้วก็ใส่รายละเอียดได้เท่าที่เห็น จะไม่มีรายละเอียดนะครับว่าใส่ content ประเภทไหน แล้วก็เป็น Universal Repeater จะ Repeater กับตัวไหนนะครับ ก็ select ได้เลย แล้วก็ใส่ password ได้ สามารถเลือก Repeater ได้นะครับ หรือจะเป็น เอ พี ก็จะเชื่อมต่อกับสาย แลน พอร์ต WAN นะครับ ประมาณนี้ ถ้าปิดการทำงานก็จะเป็นโหมดเราเตอร์ปกตินะครับ อีกประเด็นหนึ่งสามารถทำเป็น Bandwidth Control ได้ด้วยในราคา สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ถูกจริงๆ เราสามารถกำหนด download speed ได้ ประมาณนี้นะครับ เราก็ upload speed ได้กับเครื่องที่ต่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi ตัวนี้จะจ่าย Wi-Fi ได้คลื่น สองจุดสี่ อย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถใส่ Security ได้ ใส่รหัสล็อกได้ ซ่อนตัว เอส เอส ไอ ดี ได้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นปกติก็เป็น default อยู่แล้ว รองรับโหมด บี จี เอ็น นะครับ Wi-Fi Channel ก็ Auto Auto หมดเลยนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตเป็น พี พี โอ อี ก็ได้นะครับ เป็น Dynamic ไอ พี เดี๋ยวผมก็จะไปล็อก ไอ พี โดยการจ่าย ไอ พี เบอร์เดิมจากตัวเราเตอร์บ้านนั่นแหละนะครับ เป็น Static ไอ พี ก็ได้ Dynamic ไอ พี แบบ Static Assign ดีกว่านะครับ สำหรับ Status ก็มีภาพรวมกว้างๆ ที่เราสามารถดูรายละเอียดได้ว่า bandwidth ที่วิ่งผ่านตัวเราเตอร์ตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ การตั้งค่าตัวนี้ก็รู้สึกคุ้มค่าดี เมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ดูจะเกินตัวเกินราคาด้วยนะ สามารถล็อกความเร็วได้ สามารถที่จะบล็อก ไอ พี ได้ สามารถทำเป็น Repeater ได้ รุ่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบสัญญาณกัน
ตอนนี้ผมใช้แอป Wi-Fi Analyzer นะครับ ทดสอบอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะ ก็จะเห็นกราฟของ MaxMan สี่ นะครับ เป็นคลื่น Wi-Fi สองจุดสี่ แบบหัวตัดแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมหัวตัดนะครับ ค่อนข้างดูแรงมากนะครับ ผมขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับ สัญญาณก็ จะสู้เราเตอร์ Tenda AC สิบเอ็ด ซึ่งเป็น MaxMan สอง ไม่ได้นะครับ น่าจะ drop ลงพอสมควร ตัวนี้เป็นชั้นสามเลยนะครับ อยู่ที่ชั้นสามก็สามารถดูวิดีโอ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้อยู่นะครับ จะสังเกตว่าที่ชั้นสามความแรงของอุปกรณ์ตัวนี้ก็ สัญญาณจะแรงน้อยกว่าตัว Tenda AC สิบเอ็ด ซึ่งชื่อ MaxMan สอง อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ารับได้นะ ดูแรงดีกับตัวเล็กขนาดเล็กราคาถูกขนาดนี้นะครับ มาดูที่ชั้นสี่ครับ พอชั้นสี่ สัญญาณอ่อนเกินลบหกสิบ ดี บี ไปแล้ว ลอง test speed ดูจะได้สักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่บ้านปูนนะ สัญญาณยังทะลุพื้นขึ้นมาถึงชั้นสี่ได้ ได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ ดาวน์โหลดประมาณสองเมก สามเมกนะครับ ส่วนอัปโหลดก็พุ่งขึ้นหน่อย อ๋อ โอเค เท่าเดิมนะครับ อัปโหลดประมาณ หนึ่งเมกถึงสามเมก ก็ยังเล่นได้อยู่บ้างนะ สำหรับการแชท การเข้าเว็บก็พอได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแรงดีเกือบจะเท่า Tenda AC สิบเอ็ด นะครับ ในราคา สามร้อยสามสิบห้า บาท คุ้มครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปดูก่อนได้เลยทาง Lazada สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ